พี่หมุนได้ตั้งนานแล้ว พี่ก็เอาไปตั้งบ้างนอนบ้าง
มึงไปว่าพี่หนุ่มเดี๋ยวเขาก็ท้าสิบสองสิบสองหรอก
เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ
เออ ยกกิวตีกันนะ
เมื่อวาน โอ้ยเมื่อวานยังโดนผมปาดเดนบอสอยู่เลยจะเอาอะไรมาสู้
ที่เดียวกับเจไดเคนครับพี่หนุ่ย
เอาอันเก่าเนาะ
ใช่ไหมพี่หนุ่ย
เจหายอ่ะ
ไม่คุยด้วย
ฮะอะไรนะ
ไม่คุยด้วยเลยไม่ต้องพูดไม่คุยก็ไม่คุย
<laughs>
ไม่ชอบเลยความเมินเนี่ย
ไม่คุยแล้ว
โอ้ตี้มา
เออ
เอ็น ยู ดับเบิลยู
มิวมิวไม่อยู่แหละ
มาร์คของ
เออมีใหม่บัว
เดี๋ยวนะ
หนุ่ย
มีกิลไหนเยอะไหมไม่มีครับ มีกิลที่เป็นรูปหัวกะโหลกนะครับที่มีคนที่เหลือไม่มีคนมาเลยครับ อ่าทุกคนอ่ะ
เท่อยู่นะ
ต้องกดไหมเค้กอะ
ไม่ต้องครับไม่ต้องกดอะไรเลยครับวิ่งเล่นตามสบายเลยครับรอบนี้
โอ้โห
ได้ยินแบบนี้แล้ว
หกคนเองวะครับน่ะ
เอออ่ะดูซิว่าใครจะฆ่าได้เยอะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกคนเอง
อ่าใครตายใครตายส่วนหนึ่งแจก วี ไอ พี
ตายเหรอ เรา
ตรงกลางคนน้อย
เดี๋ยวนะ
จ่าถือปืน
เมื่อกี้ทุกคนได้ยินเสียงเราพูดปะ เรา
ได้ยินนักเสียง
ไม่
เราปิดไมค์มาตลอดเลยอะอันนี้เสียงเราเปลี่ยนไปจากเมื่อกี้
ได้ยินเสียงสวัสดีครับพบกับพบกับเกมเกมเชอิมแพค
ได้ยินแล้ว
มังกรตัวเดียวตีกูไม่ตาย โอ้ ไปตีออกหลอดดีกว่า ไปตีแม่งละมังกร
ตรงกลางคนน้อยขึ้นช้า
ไปอยู่ตรงไหนอาจารย์พี่ช่วยตีให้รู้ Slayer สายนี้
นี่
โหดสุดอะบอกเลย
แล้วไหนอ่ะ เห็นเจ๊บอกเจ๊จะมาช่วยตีตั้งนานแล้วเจ๊ยังไม่มาเลย
จะจบแล้วจะจบแล้ว
โอ้ย
ชามสองหนึ่งจบครับ
เย้ผมครับ
โอ้เปลี่ยนพามาไม่ทันว่ะ
ชนะ ชนะเพราะเจ๊ตีบอยกันปะเนี่ย
ไม่ได้ตีเลยสักตัวไม่เห็น
บอสยังไม่ตายเลย
อ๋อเหรอ
พี่หนุ่ยคือยังไม่เข้ามาใน
พูดจะพูด
ดับเบิลยู โอ ซี เลย
เข้าแล้วมีหลัก
ถ่ายรูปกันเริ่มจากเริ่มจากโคโมโดะครับ เมืองใหม่ครับ แล้วผมจะพยายามทำเวลานะทุกคน จะพยายามไม่กินเวลาทุกคน
สักพักหนึ่งถามว่าไปยังไง
<laughs> จริงไหมเนี่ย วาร์ปมาถึงแล้วข้างบนตรงกลางครับ มันจะเป็นเวทีอยู่หนึ่งเวทีไปอยู่ตรงนั้นเลยครับ
ได้เวลาจากปูจากกระด้ง
วับมาที่เมือง
นั่นนะมีคน
โคโดโมะ
โคโดโมะโคโดโมะเร็วมาทาแป้ง เดี๋ยวกดอัดวิดีโอก่อน
ได้เวลาจากปูจากกระด้งแล้วครับ
โอ้ มันอัดไปด้วยไม่ได้แฮะ
ไปเมืองไหนนะ
โอ้ยเห็นนี่